พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักขามค่ะ นี่บักขามทางโคราชนี่ค่ะ บักขามของยายขวัญเด้อค่ะนี่ หน่วยคักหน่วยแน่ค่ะ พาย่างชมบักขามยักษ์ใหญ่ นี่ ดกคักดกแน่ค่ะ ปีนี้บักขาม ว่าแต่ทางใดก็ดกเด้อจ้านี่ จ้าเบิ่ง <laughs> นี่นะคะ เอ้ย สะออนบ่จ้า บักขามแนวนี้ดองนะจ้านี่ ดอง ดองค่ะนี่ แช่อิ่มค่ะ อร่อยเด้อจ้านี่ เบิ่ง โอ้ย สะออนเนี่ยฮึ สะออนหน่วยจ้านี่ นี่ เบิ่งค่ะนี่ โอ้ย คักอีหลี จ้ะนี่ เอาไว้ดองจ้า แช่อิ่มค่ะนี่ ปีนี้ดกคักๆเลยค่ะ บักขาม เบิ่ง เออ คักๆๆค่ะ พาพี่น้องย่างเบิ่งบักขามยักษ์ใหญ่เนาะ เพิ่นสะออนกัน